แบบนี้นะครับลักษณะเนื้อพระแบบนี้เนี่ย ใครที่มีข้อมูลใหม่ๆก็มาแชร์กันนะครับเพราะว่าการเรียนรู้เนี่ยมันคือการเปิดโลกทัศน์ ให้เห็นถึงความแตกต่าง แล้วดูสิว่า พระที่มัน เป็นเนื้อแบบนี้เนี่ย เออ คือ ผมไม่มีความรู้จริงๆแต่ผมเคยเชื่อว่าแบบนี้แท้นะครับปัจจุบันนี้จะแท้หรือเปล่าก็ ก็ ยังสองจิตสองใจเพราะว่าข้อมูลมันมีน้อย เราต้องวิเคราะห์จากข้อมูลที่ที่เจอนะครับ เห็นไหม อ่าคือถ้าเราดูเปลือกหอยมา เห็นไหม เนื้อเนี่ยมันเป็นเนื้อปูนเปลือกหอย แต่เมื่อวานเนี่ยผมดูรายการเดอะเซียนนะอาจารย์สุภชัยใช่ไหมเออท่านบอกว่า พระสมเด็จเนี่ยเป็นเนื้อปูนขาว เออเห็นไหมเราก็เลยสับสนแล้วเนื้อปูนขาว ใช่ไหมแต่เนี้ยลักษณะของเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อเปลือกหอยนะครับก็คือ ซี เอ ซี โอ สาม นั่นแหละนะครับ อ่าแคลเซียมคาร์บอเนต อ่า